สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ทำกินเองก็ได้นะ ปรบมือ สำหรับทำกินเองก็ได้นะในคลิปนี้ไซจะพาทุกคนไปทำผัด กะเพราหน่อไม้ดองหมูสับ ใช่ ผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้ดอง แล้วแต่จะเรียกอะไรก็ประมาณนี้ละกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปค่ะข้ามไปก่อนเลยจ้า มาค่ะมาเริ่มทำเมนูผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ดองกันนะคะนี่ก็คือพริกที่แม่โขลกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือของตกแต่งเพื่อความสวยงามก็คือพริกชี้ฟ้าสีแดงสีเขียวนะจ๊ะทุกคนเริ่มต้นสำหรับการทำผัดกะเพราคือเราผัดพริกให้ กับกระเทียมอะในน้ำมันให้มันฉุนฉุนเลย ฉุนแบบฉุนมาก <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหมู ใส่หน่อไม้ดองลงไปเคี่ยวอะค่ะหน่อไม้ดองจะสุกยากนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นปรุงรสตามชอบได้เลยนะจ๊ะกินกับข้าวสวย หรือว่าข้าวต้ม หรือว่าเส้นบะหมี่กึ่งอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะก็ลองทำดูแล้วกันแต่ว่าในคลิปที่เห็นอยู่เนี่ยหมูมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูวิธีทำนะคะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูผัดหมู <laughs> ผัดหมูเปลี่ยนชื่ออีกแกผัดกะเพราหมูสับใส่ หน่อไม้ดอง เปลี่ยนชื่อให้ทุกคลิป เปลี่ยนชื่อให้อะไรที่มันยาวๆ ก็คือสลับหน้าสลับหลังไปหมดช่วงนี้ <laughs> งงตัวเองนะคะ ว่าแต่ทุกคนชอบไหมคือทรายก็ชอบกินพวกหน่อไม้ดองแบบแกงไก่หน่อไม้ดองเนี่ยแต่ว่าไม่ได้กินบ่อยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันอาจจะ sensitive กับ ไทรอยด์ของเราแต่ว่าแม้ว่าเราจะไม่มีไทรอยด์แล้ว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนเดิมนะคะเรื่องการกินอาหารก็เช่นกันนะคะต้องเว้นวรรคก็เรื่องของอาหารแปรรูปให้ได้เยอะที่สุด เช่นพวกแบบไส้กรอกโบโลน่าหรือว่าอะไรเงี้ยคือลูกชิ้นเนี่ยคือทรายชอบกินมากทุกคน แต่ว่าพอเรารู้แล้วว่ากระบวนการผลิตหรือว่าอะไรต่างๆ ถ้าเรากินเยอะมันอาจจะส่งผล ระยะยาวในอนาคตได้มันอาจจะกลับมาอีกนะคะ ต่อให้แร่เป็นร้อยร้อยพันๆที่เรากลืนเข้าไปก็อาจจะช่วยไม่ได้ นะ ประมาณนี้ก็เน้นผักสดน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลไทรอยด์ของเราให้ดีแล้วกันอย่าลืมทานยาตรงเวลาด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วย ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook แวร์ไซ Baking Studio TikTok แวร์ไซสอนทำเค้กค่ะ ออเดอร์ขนมโฮมเมดเบเกอรี่ box set ฝากดูที่แวร์ไซช็อปนะคะ รวมไปถึงคอร์สเรียนส่วนตัวตอนนี้นะคะ คอร์สเรียนส่วนตัวนะคะ ฝากดูที่ www.waressine.com และจองคอร์สเรียนทำขนมได้ที่ Line @waressine ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ ในคลิปหน้ากับทำกินเองก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.